สวัสดีค่ะ พบกับรายการสนุกเรียน Active Learning นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาชมกันต่อกับเรื่องของช็อกโกแลตนะคะ ในภารกิจของน้องนีนค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเราได้รู้ถึงการหมักตากคั่วและกระเทาะเปลือกกันไปแล้ว วันนี้นะคะมาชมขั้นตอนกันต่อค่ะว่านีนเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรกันต่อบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาเมล็ดตัวนี้แหละ
ค่ะ
ใส่ลงไปในเครื่องตัวนี้เครื่องโม่นะให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราแกะมือมันยังเป็นเมล็ดแข็งๆอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะเอาตัวช่วยเอานี้ นะแล้วก็ทำการ อยู่ในซิปล็อกอย่างนี้
โอเค
นี่เราก็มา น้องนีลองเขียนนี่ เอาไว้ทั่วเลยนะทุกเม็ด หรือทำอย่างนี้ก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ให้ดูนะ อย่างนี้ก็ได้นะเอานิ้วมาด้วย
ค่ะ
ใช่ อ้าว โอเคใช่ใช่ ถามว่าเราจะใส่ทั้งเมล็ดอย่างเงี้ยตอนแรกที่ยังไม่ทุบอย่างเงี้ยลงไปในเครื่องนี้ได้ไหมได้ที่แต่ว่าสงสารเครื่องมันหน่อย ก็เลยแบบเลยย่อยมาให้มันเหลือนิดเดียวเห็นไหมนี่เราให้ดู เห็นไหม
อ๋อ
ละเอียดขึ้นเยอะแน่โอเคทีนี้เราจะเอา เมล็ดตัวนี้นะ ลงใส่ในเครื่องโม่ช็อกโกแลตนะครับเครื่องนี้มันมีหลักการยังไงบ้างเดี๋ยวครูให้ดู
ค่ะ
เครื่องนี้จริงๆมันถอดประกอบได้ง่ายมาก แต่ว่ามันหนักสำหรับเด็กแหละต้องให้อาจจะให้พ่อช่วยแม่ก็ทำได้นะอย่างนี้จริงๆดูหลักการของมันนะให้ดู เห็นไหมครับมันแยกออกชิ้นส่วนไม่กี่ชิ้นส่วนหรอก เห็นไหม นี่คือเหมือนอะไรลูก
โอ้ ไปรอรถ <laughs>
เหมือนล้อรถใช่ไหมเป็นลูกหินอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตรงนี้ ก็จะเป็นตัวเครื่องเนี่ยฮะมันหมุนมันจะมีแกนของมัน
อ๋อแล้วอันนี้ก็หมุนด้วย
เพื่อ ใช่อันนี้ก็จะหมุนด้วยแต่ สังเกตให้ดีนี่เลยเห็นไหมข้างล่างเป็นหินแกรนิต
อ๋อ ค่ะ
มีหินแผ่นหินรองแล้วก็มีลูกหิน อยู่ตรงนี้พอสัมผัสกันพอใส่เป็นเครื่องในนี้นะฮะเป็นมอเตอร์มันก็จะ เวลาเราที่เราเทลงไป เราก็จะเริ่มทำการ ค่อยๆใส่ มันลงไปนะ นี่นะ เราจะค่อยๆใส่ เห็นไหม เห็นไหมมันค่อยๆไอ้กลิ่นตอนนี้กลิ่นมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
ได้กลิ่นชัดเลยใช่ไหม
ชัดมาก
กลิ่นออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ เนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ลงไปใจเย็นๆใส่ลงไปเรื่อยๆอย่างเครื่องนี้มีความจุได้4กิโล สบายมากแค่200กรัมที่เราใส่ไปเนี่ย อันนี้เราแค่สาธิตนะจริงๆแล้ว ครูจำเป็นต้องใส่ให้เต็มล้อเนี่ยครึ่งหนึ่งของพูดง่ายครึ่งหนึ่งของหม้อเนี่ยประมาณ2กิโล
โอ้ ค่ะ
เพื่อที่มันจะได้เห็นนะเอาพวกเมล็ดโกโก้ที่ลงไปเนี่ย พลิกทั่วกันหมดถ้าเราใส่ปริมาณนิดเดียวบางทีเห็นไหมมันจะมาติดตรงล้อ
ค่ะ
แล้วมันเลยจำเป็นต้องให้ท่วมล้อ
แล้วเราจะต้องบดมันนานแค่ไหนอะคะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเราทำ dark ร้อยเนี่ยเราไม่เติมน้ำตาลใช่ไหมพูดง่าย dark ร้อยคือเมล็ดโกโก้ pure ๆเนี่ยอาจจะแค่ วันครึ่ง2วันแต่โม่อย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ได้พักเครื่องนะมันก็จะออกมาเป็นน้ำเหลวๆเดี๋ยวเรามาดูอีก1ชั่วโมงต่อมามันก็จะเกิดน้ำเหลวๆขึ้นแต่ถ้าพอเราใส่น้ำตาลไปหรือใส่น้ำตาลนมผงอะไรลงไปเนี่ยมันอาจต้องใช้เวลาที่มากขึ้นมันอาจจะเป็น
ค่ะ
2วัน2วันครึ่ง3วันแล้วแต่ปริมาณของสัดส่วนที่เราผสมลงไป
ค่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ
โอ้หนูตัวสูงขึ้นมากเลยนะแค่1ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยอ๋อยืนอยู่บนลังใช่ไหม
ใช่
เพื่อจะได้ดูว่าข้างในมันเป็นไงบ้างสังเกตไหมเนื้อมันเป็นไงบ้างเห็นไหม
มัน ใช่ค่ะ
แววเลยใช่ไหม
ตอนแรกไม่เงาขนาดนี้แล้วก็ไม่ดิบด้วย
นี่เห็นไหมแล้วดูเห็นไหมจากเมล็ดที่เราใส่เมื่อกี้ตอนนี้มันแววแล้วเอาละ เอานะ ขอให้โชคดีนะลูกนะ นี่คือ dark ร้อยหนูกำลังจะชิม
ดักดักร้อย
dark ร้อยเลยค่ะไม่มีน้ำตาลเลย เอาชิมดู สวัสดีประเทศไทยเป็นไงขมไหมลูก
อืม
อ่ะบอก คนอื่นซิว่ารสชาติมันเป็นยังไงอย่าเพิ่งเซ
มันขมและเปรี้ยวมากๆเลย
มันทำไมขมกับเปรี้ยวกว่าเดิมสังเกตใช่ไหมว่าทำไมรสมันไม่เหมือนเดิมมันแรงกว่าเดิม่
ใช
มันมีสาเหตุครับเพราะอย่างที่บอกว่าครึ่งหนึ่งในเมล็ดที่เราใส่ลงไปนะมันประกอบด้วยน้ำมันน้ำมันเนี่ยยังไม่ออกมาในตอนแรกแต่พอมันโดนโม่ไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำมันเริ่มจะได้ออกมาเนี่ยน้ำมันตัวนี้แหละคือ cocoa butter เนี่ยมันส่งผลให้การรับรสสัมผัสอ่ะมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรสขมรสเปรี้ยวทุกอย่างออกมาชัดเจนกว่าเดิม
ครูคะถ้าไม่อยากเป็น100%เราใส่อะไรได้บ้างคะ
ก็เราก็ใส่ได้หลายๆอย่างเลยเพื่อให้รสชาติมันไม่รุนแรงขนาดนี้เบื้องต้นเลยน้ำตาลเนี่ยแหละแต่เราจะไม่ใส่พรวดไปทีเดียวตั้งแต่ตอนแรกพร้อมกับเม็ดเพราะว่าเมล็ดมันยังไม่มีน้ำมันออกมาเราต้องรอให้ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งน้ำมันเริ่มออกมา มันจะทำให้เวลาที่เราเติมเครื่องปรุงอื่นๆไปมันง่ายขึ้นเราเติมน้ำตาลลงไปก็ได้เติมนมผงก็ได้ อะไรก็ตามที่เป็นผง ยกเว้นผงซักฟอก ที่เป็นอาหารก็สามารถขอให้เป็นผงเนี่ยครับมันสามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้สมมติแม่ชอบกาแฟใช่ไหมแม่เอาเมล็ดกาแฟเนี่ยครับ ที่บดแล้วเนี่ยมาใส่ลงไปในนี้มันก็จะออกเป็นมอคค่าบาร์ช็อกโกแลตก็ได้เหมือนกัน
หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบอื่นลงไปแล้วทำอะไรต่อคะ
ก็เราจะปล่อยให้คือเขาเรียกว่า conching หรือการนวดต่อเนื่องไปอีกเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการที่จะผสมส่วนผสมของโกโก้ครับเมล็ดโกโก้เนี่ยกับเข้ากับน้ำตาลเข้ากับของอื่นๆให้มันเข้ากันมันต้องใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันช่วยลดความเปรี้ยวที่ซ่อนอยู่เมื่อกี้หนูชิมครั้งแรกเปรี้ยวปี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเรานวดไปเรื่อยๆความเปรี้ยวเหล่านั้นจะลดลงแล้วก็มันจะได้เนื้อที่เนียนด้วยพอนวดไป 2-3 วัน
แล้วต้องปล่อยทิ้งไว้นวดนานเท่าไหร่อ่ะ
2 วันโดยประมาณหลังจากที่มันผ่านเราโม่ต่อเนื่องไป2วันนวดต่อเนื่องไป2วันเนี่ยเราก็จะทำการเอามาเทใส่ในเนี้ย พอเราเทใส่เราก็ต้องอย่าลืมที่จะเขียนกำกับไว้ไม่งั้นเราจะสับสนก็เขียน dark 70จันทบุรี500 กรัมวันที่เท่าไหร่สมมติวันที่1สมมติวันนี้วันที่1มกราก็เรานับไปวันที่14มกราเราถึงเริ่มเอากลับมาใช้ด้วยการละลายมันใหม่หั่นจับหั่นแล้วละลายมันใหม่จากผลึกที่ไม่สวยอย่างเงี้ยครับเรามาสามารถทำสร้างเป็นช็อกโกแลตที่แวววาวได้
ผ่านไป2 อาทิตย์กับ2 วันแล้วค่ะ
ในเวลาต่อมาวันนี้เรา มากันต่อที่นี่เลยเนื่องจากว่าเราถ่ายทำในห้องสตูดิโอนะมันก็เราไม่สามารถรอได้2อาทิตย์ครูโอก็เตรียมที่โม่ไปแล้ว2วันแล้วก็พักไว้อีก2อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
มาให้เรียบร้อยแล้วนี่เป็น origin ของจันทบุรีนะอันนี้เป็นเม็ดโกโก้จากจันทบุรี นะอันนี้คือ dark 70ให้ดูนะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องแบ่งครึ่งมันก่อนแต่ว่าเนี่ยก็ อ่ะ face shield หนูไปไหนเนี่ย
หนูรอชิมค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> จะให้ชิมดูนะว่า dark 70รสชาติเป็นไงนะ อ่ะ โอเค เป็นไงบ้าง ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ถ้าไม่ขมๆตอนท้ายอ่ะ
ขมตอนท้ายใช่ไหมแล้วสังเกตไหมว่าผิวของมันมันสักๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ เรามาดูกันนะเราจะเปลี่ยนจากผิวสักๆเนี่ย ให้แบบว่าสวยงามแวววับหักดังเป๊าะเพราะตอนนี้เห็นสังเกตไหมเราเอามีดลงเนี่ย มันไม่ได้เปาะอะไรนะมันแบบ
มันเหมือนทรายเลย
มันเหมือนทรายเลยใช่ไหมเพราะตอนนี้ ในตัวของช็อกโกแลตตัวนี้มันจะมีเขาเรียกผลึกนะมันจะเป็นผลึกที่สักๆเดี๋ยวเราจะมาสร้างผลึกใหม่ให้มันให้แข็งแรงกว่าเดิมให้มันแววเวลาหักเปาะแล้วก็การถ่ายทอดรสชาติจะดีขึ้นมาตอนนี้เราจะมาจัดการเปลี่ยนร่างมันจากไอ้ที่เป็นเนื้อทรายที่เราคุยกันเมื่อกี้
ค่ะ
ให้ กลายเป็นผิวสวยๆด้วยการ ที่เราเขาเรียกว่า double ball double คือมีน้ำอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็เอาส่วนช็อกโกแลตที่เราหั่นเนี่ยอยู่ข้างบน
ทำไมต้องลอยน้ำนี้ด้วยล่ะคะทำไมไม่ใส่ลงไปเลย
อ๋อ ก็คือเพราะว่าถ้าเราเอาอย่างเงี้ยโดยตรงเนี่ยสมมติว่าเราไปตั้งเตาแก๊สหรือกระทะไฟฟ้าโดยตรงเนี่ยตรงนี้มันจะไหม้ได้
ค่ะ อืม
วิธีที่ดีที่สุดคืออย่างเงี้ยมีน้ำรองข้างล่างคือใช้ความร้อนจาก
ค่ะ
ตรงเนี้ยมาจัดการตรงนี้แทนมันจะทำให้ช็อกโกแลตไม่ไหม้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆคนไปเดี๋ยวมันจะละลายตรงนี้สังเกตไหมว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
สังเกตแล้วค่ะ มันเริ่มละลายแล้วค่ะตรงนี้
อ่าฮะ เห็นไหม
เห็นค่ะ
เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
มันละลายหมดแล้วตอนนี้
อ่าฮะ วัดอุณหภูมิสิ 48.9 เราเลี้ยงอุณหภูมิไม่ให้เกิน 55 เนาะ
ค่ะ
เราก็ค่อยๆเติมส่วนที่เหลือลงไปค่อยๆให้มันละลาย
ค่ะ
อุณหภูมิประมาณ 34.5 35 องศาขึ้นไปเนี่ยช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วค่อยๆเลี้ยงอุณหภูมิมันอยู่ประมาณนี้ เช็คซิอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ประมาณ
โห57 แล้ว 57 ก็สูงไปครับเราก็เอาน้ำออกมาตรงนี้
57 ค่ะ
นี่เลยครับมาเช็ดก้นมันก่อนตรงนี้ อันนี้เราก็ปิดซะก่อนนะแล้วเราค่อยๆเทส่วนที่เหลือลงไป
โอเคค่ะ
เห็นไหมสังเกตไหมโอเค จังหวะนี้แหละดีกำลังดีเลย เดี๋ยวพอสัก45 องศาเราจะมีตัวช่วยตัวหนึ่ง คือ
อะไรอะคะ
โกโก้บัตเตอร์ เห็นไหมสังเกตไหมตรงนี้มันหนืดมากเลยครับ
หนืดมากค่ะ
เราต้องมีตัวช่วยที่ทำให้มัน ลื่นกว่านี้แล้วก็ทำให้การผสมกันเข้ากันดีกว่านี้เติมโกโก้บัตเตอร์ลงไปช่วย นี่แล้วก็คนเลยจ้ะ สังเกตมันไหลลื่นดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะไม่แบบหนืดเมื่อกี้ใช่
ไม่หนืดเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมนี่คือประโยชน์ของโกโก้บัตเตอร์แล้วมันยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่เราทำช็อกโกแลตสำเร็จออกมาเนี่ยมันจะละลายในปากได้ดีการถ่ายทอดรสชาติมันจะดีขึ้น
อืม
เห็นไหม อันนี้อยู่ที่32องศาแล้วจาก45มันใกล้เคียงความจริงแล้วเราต้องการให้มันลงไปที่28แล้วตอนนี้ผลึกมันค่อยๆเรียงมาในสู่มาตรฐานของมันแล้วแต่ว่าเราต้องการให้เนื้อละเอียดที่สุดก็คือลงไปที่28องศาแล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมอาจจะเป่าเพิ่มขึ้นอีก 1-2 องศาเพื่อให้มันแววขึ้นด้วยและได้เนื้อเนียนด้วย
หนูเรียนวิทย์เลย
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมนี่มันคือวิทยาศาสตร์ในช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ อุณหภูมิมันเกี่ยวกับช็อกโกแลตยังไงเหรอคะ
ก็มันสำคัญมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีผลึกคริสตัลที่อยู่ในตัวของช็อกโกแลตนะครับ มันมีผลส่งผลต่อรสชาติความสวยงามอะไรทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
ตอนนี้ โอ้ ลงไปเยอะแล้วจะ27แล้วทีนี้ครูต้องเป่าขึ้นมาหน่อยสังเกตนะมันจะแววขึ้น เมื่อโดนความร้อน
ใช่ค่ะมันดูแบบแววมากเลย วันนี้หนูได้ความรู้ใหม่ด้วยค่ะไดร์เป่าผมมันทำช็อกโกแลตได้ด้วย
ใช่ไดร์เป่าผมมีประโยชน์มากใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิรวมถึงการทำความสะอาดเกี่ยวอุปกรณ์ช็อกโกแลตด้วย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำล้างเลยก็ได้ครับหลายอุปกรณ์บางอย่างเช่นแม่พิมพ์อะไรเงี้ยเราใช้ไดร์เป่าผมเป่าแล้วก็ใช้ผ้าทำความสะอาดได้เลยครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ต้องการความเขาเรียกว่าไม่ต้องการความชื้นมารบกวนครับเอาละตอนนี้ ได้เวลาของมันแล้วที่เราจะเทใส่ลงแม่พิมพ์นะ
ค่ะ
เรามาเช็คดู จำให้ได้นะประมาณตีว่า31แล้วกันนะ31องศานะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งตอนนี้แม่พิมพ์เราเท่าไหร่23องศา เราอาจจะต้องเป่า ให้อุณหภูมิใกล้เคียงกัน
อืมทำไมแม่พิมพ์ถึงต้อง ดูอุณหภูมิด้วยอะคะ
เราพยายามทำอุณหภูมิให้ใกล้เคียงกันเพื่อว่าที่มันเทลงตรงนี้อุณหภูมิไม่ได้แตกต่างกันมากมันจะไม่เป็นดวง
อืม
นะครับทีนี้ก็จะมาเทแล้วนะ อันนี้นะ โมตัวนี้น่าจะ50กรัมนะ น้องนีนดูนะเดี๋ยวครูจะให้น้องนีนเทเองด้วยนะต้องมีสมาธินะอันละ50กรัมนะคะ นี่เลย ห้ามพลาดนะเอาละนี่100แล้วอ่ะน้องนีนมา เทเลย กวาดมาอีกกวาดมาอีก อย่าเยอะอย่าเยอะ ค่อยๆ เอาละใกล้เคียงแล้ว เอาละ
เชี่ย
อันละ50กรัมเนาะทีนี้หน้าที่ของเราอันต่อมาคือการเขาเรียกว่าไล่ฟองอากาศ นี่เลยเราก็ตรงนี้นะมา ทำนี้ เห็นไหม ไล่ฟองอากาศ โต๊ะตรงนี้ต้องนี่หน่อย พื้นต้องหนัก เห็นไหมมันจะมีฟองอากาศออกมา
มันดูเงามากเลยค่ะ
นี่แล้วสังเกต เห็นไหม เนื้อมันจะไม่มีฟองอากาศหลงเหลืออยู่ถ้าเราเคาะอย่างนี้แล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไปเลย นี่เลย ก็จะเข้าตู้เย็นไว้ รอประมาณ45นาทีเริ่มจับเวลาเลย เอาละเอานี้ให้น้องนีนทำเองนะ กวาดลงมาเลย เก่งมาก ใช่ เยี่ยมลูกเก่งมากเก่งมาก ไม่มีฟองอากาศหลงเหลือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันทำให้เนื้อมันแน่นขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นใช้ตู้เย็นบ้านก็ได้แต่พยายามให้เป็นตู้เย็นที่ไม่มีพวกความชื้นอะไรอยู่ในตู้เย็นเยอะเช่นพวกแช่ผักแช่น้ำอะไรเยอะๆไม่ต้อง ลองชิมดูลองชิมดู ลองชิมดูสิ เป็นไงมั่ง โห
มัน หวานกว่าตอนแรก
ใช่ไหมเพราะว่านี่คือการถ่ายทอดรสชาติมันจะดีขึ้นจากของชิ้นเดียวกันน่ะแค่เราเปลี่ยนสถานะของมันเรียงอุณหภูมิมันใหม่เปลี่ยนผลึกมันใหม่มันก็จะถ่ายทอดรสชาติได้ดีขึ้น มันเป็นเรื่องของ
อืม
วิทยาศาสตร์มากๆลูก ตอนนี้มันผ่านไปแล้ว45นาทีนะเดี๋ยวครูจะทำให้น้องนีนดูนะว่าไอ้45นาทีที่เราเข้าไปในตู้เย็นเนี่ยออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงจำได้ไหมที่แรกที่เราชิมก่อนที่หั่นแรกๆเลยมันเนื้อผิวสากใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนทรายเลยตอนแรก
ใช่ตอนนี้เราเป็นอย่างนี้แล้วนี่แววไหมลูก้
โอ
เห็นไหมนี่ก็เป็นช็อกโกแลตที่แวววาวแล้วเห็นไหมเพราะว่ามันได้รับการเรียงโมเลกุลมันใหม่ ลองดูนะน้องนีลองดูจับความดูนะดูโอเค
ได้
ปึ๊บมาดูสิเป็นไงบ้าง ทอดอน เป็นไงเนื้อมันละเอียดขึ้นใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ค่ะ
น้องนี่ลองชิมดูสิเป็นไงบ้างการถ่ายทอดรสชาติมันเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อันนี้มันจะหวานกว่าที่แรกค่ะแล้วก็จะมีเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็จะมีความเป็นผลไม้
เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันได้รับอิทธิพลของ ท้องถิ่น เช่นโกโก้ตรงนี้ปลูกใน ดงผลไม้ ก็ได้รับอิทธิพลของมีผลไม้ใกล้เคียงเข้ามาบ้าง นะครับบางที่ปลูกเหมือนกับดินเขาเป็นเหมือนกับคล้ายๆเครื่องเทศนะครับก็จะออกมาเป็นเหมือนกับช็อกโกแลตที่มีเครื่องเทศอยู่ทั้งๆที่เราไม่ได้เติมอะไรเลยเราไม่ได้เติมส้มไม่ได้เติมลูกเกดอะไรลงไปในนี้เลยมันเป็นเองของมันตามธรรมชาติ
ขอบคุณคุณครูโอมากเลยนะคะวันนี้หนูได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยแล้วก็ได้ชิมอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ เป็นแค่สิ่งสิ่งเดียวค่ะที่ทำแค่อุณหภูมิวิธีการทำมันเปลี่ยนไปแล้วรสชาติมันก็ได้แตกต่างกันไปเรื่อยๆอะค่ะมันเหมือนวิชาวิทยาศาสตร์เลยค่ะทำการทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยใช้แค่สิ่งสิ่งเดียวแค่เปลี่ยนวิธีการทำไปเรื่อยๆค่ะ
ปกติเนี่ยทุกคลาสที่เราสอนเนี่ยครับเราจะเห็นรอยยิ้มเนี่ยแค่รอยยิ้มเนี่ยคือข้อหนึ่งแล้วนะรอยยิ้มจากผู้เรียนเนี่ย ส่วนที่สองนี่คือ การที่เขารู้ว่าเขาจะเอากลับไปต่อยอดอะไรได้บ้างอย่างกรณีน้องนินนะครับต่อให้เป็นเด็กก็จริงแต่ผมเชื่อว่าน้องนินต่อไปจะเริ่มรู้แล้วว่าควรบริโภคอะไรกลับไปบอกที่บ้านไปบอกเพื่อน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ
มีคำแนะนำอะไรที่จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่ทำหน้าที่สอนเด็กเหมือนกันนะคะ
ครับผมจริงๆแล้วผมว่า คุณทุกๆคนนะครับก็สามารถเป็นครูได้ ขอให้คุณพูดง่ายใส่ใจในเรื่องนั้นๆนะสมมติว่าคุณเริ่มใส่ใจเรื่องต้นไม้คุณก็สามารถเป็นครูที่สามารถสอนเรื่องต้นไม้ได้ในอนาคตถ้าคุณชอบสิ่งนั้นจริงๆ คุณมีความสุขกับมันอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องนั้นอย่างที่ผมบอกถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณอยากจะสอนลูกผมว่าจากแค่เรื่องการปลูกต้นไม้เรื่องหนึ่งอ่ะมันก็สามารถเชื่อมต่อไปได้เอ้ยปลูกสมมติว่าปลูกผักเนี้ยไปทำอะไรต่อได้บ้างทำอาหารอะไรได้บ้าง หรือไปแบ่งปันให้ใครได้บ้าง ผมว่ามันเชื่อมโยงกันได้หมดแล้วแล้วพอคุณรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงได้หมด มันเป็นเรื่องที่สนุกไปหมดเลยอะ ครับ
โอ้โห ดูครบทั้งสองตอนแล้วนะคะ น้องนีนชิมไปเยอะมากเลยค่ะครูนกคะชิมตั้งแต่ตอนยังเป็นเมล็ดปุยขาวๆไปจนถึงกลายเป็นแท่งช็อกโกแลตนะคะ ดูมาทั้งสองตอนเนี่ยครูนกชอบตรงไหนเป็นพิเศษบ้างคะ
ชอบตรงที่นีนชิมเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันแล้วคุณครูโอเขาท้าทายไงว่าเหมือนกับว่าครั้งต่อไปอ่ะถ้าเติมอันนี้เข้าไปอ่ะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นรสยังไงคือนี่คือการให้เด็กพยากรณ์นะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็แบบให้สังเกตว่าในช่วงที่เขาคั่วเนี่ยไอ้เมล็ดมันจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือเด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5เลย
ค่ะ
การมีกลิ่นเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบดีมากๆเลยค่ะ
อืมจริงค่ะ ครูโอเห็นคอยเช็คตลอดเลยนะคะว่าได้กลิ่นไหมรสชาติเป็นยังไงสีเป็นยังไงจาก
แล้วก็แบบเหมือนกับความขมเนาะมันก็มีความแตกต่างของความขมในขั้นตอนการทำแต่ละอย่างเนี่ยซึ่งแบบว่า
ค่ะ จริงค่ะ
ถ้าไม่ได้ประสบการณ์ตรงอ่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะ
ในเนื้อหาตอนที่2นี้นะคะซอฟอยากทราบว่ามีเนื้อหาส่วนไหนที่ตรงกับหัวข้อการเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์บ้างเหรอคะคุณนก
ตอนนี้ที่ตรงเลยคือเรื่องของสารละลายกับการเปลี่ยนแปลงของสารนะ
อุ๊ยฟังดูคุ้นๆเหมือนฉันเคยเรียนมาตอนเด็กๆสารละลาย
ใช่ใช่ แล้วตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่แบบเด็กมักจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
ยังไงเหรอคะครู
คือในคลิปอะค่ะมันจะมีตอนที่นีนเขาเอาช็อกโกแลตใส่กะละมังแล้วก็ water bath อยู่บนน้ำเดือดใช่ไหมคะคน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นนะคะช็อกโกแลตอ่ะมันเปลี่ยนสถานะตรงนี้เราเรียกว่าการหลอมเหลวในวิชาวิทยาศาสตร์
การหลอมเหลว
ใช่เพราะมันเป็นช็อกโกแลตอย่างเดียวที่มันเปลี่ยนสถานะจากของแข็งแล้วก็เปลี่ยนเป็นของเหลวแต่เวลาเราพูดคนทั่วไปก็บอกช็อกโกแลตละลายนะคะช็อกโกแลตละลายนะคะอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ พูดว่าละลายไม่ได้เหรอคะเพราะปกติมันเป็นแท่งพอมันเริ่มเหลวออกมันก็ละลายนะคะครูคะ
คือในชีวิตประจำวันน่ะเราก็อาจจะพูดแบบนั้นใช่ไหมคะแต่ในชั้นเรียนเราต้องทำความเข้าใจกับนักเรียนแล้วเพราะฉะนั้นก็จะต้องฝึกพูดให้เข้าใจในภาษาเวลาเรียนกับเวลาธรรมชาติเนี่ย
คือถ้าเราเรียกละลายเนี่ยคือแบบปกติทั่วไปแต่ถ้าวิชาทางวิทยาศาสตร์คำศัพท์คือ
การหลอมเหลวเพราะการละลายของเราอะค่ะมันต้องเป็นช่วงที่นำช็อกโกแลตมาแล้วเอาน้ำตาลใส่หรือเอานมใส่เข้าไปแล้วโม่ตามที่คุณครูโอให้ทำค่ะโม่รวมกันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้จึงเรียกว่าการละลาย
หลอมเหลว ค่ะ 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 เฮ้เหรอคะทำไมถึงเป็นการละลายเหรอคะ
ใช่ การละลายคือการนำสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป มารวมเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เรียกว่าการละลาย
การหลอมเหลวคือสิ่งที่เปลี่ยนสถานะ
ใช
จากข่องแข็งกลายเป็นของเหลว
ใช่
แต่ถ้าเกิดการละลายคือ
การนำสารตั้งแต่1ชนิดตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปมารวมกัน
น้ำสาร มารวมกัน
เป็นเนื้อเดียวกัน
มีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะที่สอดคล้องกับในวิชาวิทยาศาสตร์จากภารกิจนี้ค่ะ
โดยตรงเนี่ยจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสารที่เห็นบ่อยนะคะแล้วก็เรื่องของการแยกสารซึ่งแบบ
อืม ค่ะ
มันเป็นการแยกที่คุณครูนกก็เพิ่งเคยเห็นอย่างเช่นการหยิบออกที่เป็นหยิบเมล็ดดีเมล็ดไม่ดีออกอันนั้นเห็น
ค่ะ
แต่ในขั้นตอนหนึ่งที่มันมีการบอกว่านำเอาเครื่องกดลงไปอะค่ะแล้วมันจะมีชั้นน้ำมันอะลอยขึ้นมาจากตัวช็อกโกแลต
อืม
ช่วงนั้นแล้วที่มันได้อะไร butter มาอะไรนั่นนะคะ
ค่ะ cocoa butter
ใช่ใช่ใช่ cocoa butter อันนั้นน่ะก็เพิ่งเห็นวิธีการแยกสารที่แบบไม่เคยเรียนหรือว่าไม่เคยอยู่ในตำราที่เคยเรียนมาก่อนเนี่ยค่ะเป็นความรู้ใหม่ของครูเหมือนกัน
โอ้ เป็นความรู้ใหม่ของครูด้วย
ค่ะค่ะ
ครูนกพอจะมีเทคนิคไหมคะที่เราอยากจะสอนเรื่องยากๆเนี่ยให้เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ถ้าเรื่องยากอยากให้เข้าใจง่ายนี่คือต้องลงมือปฏิบัติเลย ต้องลงมือปฏิบัติคุณครูเนี่ยต้องพาเด็กลงมือทำนะต้องลงมือทำแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าครั้งแรกลูกอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าทำหลายครั้งก็จะเข้าใจมากขึ้นหรือในเรื่องนี้ค่ะคือในเรื่องของเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสารหรือการแยกสารเนี่ยในหนังสือมันก็จะเป็นตัวอย่างการแยก
<chuckles>
ข้าวเปลือกออกจากข้าวสารอะไรประมาณนี้แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องช็อกโกแลตเนาะ
ค่ะ
มันทำให้เราเนี่ยขยายความรู้แล้วก็พอเรานักเรียนเนี่ยเห็นตัวอย่างเฮ้ยช็อกโกแลตหลอมเหลวเปลี่ยนแปลงได้เขาก็จะต้องมานั่งนึกแล้วมันต้องมีอะไรบางอย่างที่อยู่รอบตัวเราที่มันสามารถเปลี่ยนสถานะได้หรือเราสามารถใช้กรรมวิธีแยกสารได้เขาจะเริ่มคิดนะคะเพราะว่าตัวช็อกโกแลตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเขาใช่ไหม
อา
ถ้าเราสามารถทำให้เด็กคิดได้ตลอดเวลาแบบนี้มันก็จะส่งเสริมการคิดเด็กแล้วก็จะทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายขึ้น
อ๋อมีคำแนะนำแตกต่างกันไหมคะระหว่างคุณครูที่จะต้องสอนที่โรงเรียนที่มีจำนวนเด็กนักเรียนในห้องเนี่ยเยอะๆกับคุณพ่อคุณแม่ที่บางทีเราอาจจะมีเวลาดูแลลูกเราเพราะว่าเป็นส่วนตัวมากกว่าแตกต่างกันไหมคะ
ก็แตกต่างนะก็อยากจะจริงๆอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตระหนักเลยว่าการเรียนรู้ไม่ต้องจำกัดอยู่ในห้องเรียน
อืม
คือคุณพ่อคุณแม่สามารถพาลูกเรียนรู้ได้ตลอดเช่นเอาชวนลูกมาดูต้นไม้ใบหญ้าตอนเช้าเอาดูซิเอาต้นวาสนานี่ไงลูกชื่อต้นอะไรนี่ได้ความรู้แล้วนะเอาไผ่ฟิลิปปินส์หน้าตาเป็นยังไงใบชงโคหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราก็ให้เขาเนี่ยสังเกตพวกลายเส้นใบเนี่ยค่ะสอนลูกไปเลยอันไหนใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวถ้าเกิดเรียนที่โรงเรียนเนี่ยบางทีคุณครูเขาก็ไม่ได้เอาตัวอย่างจริงมาให้ดูใช่ไหมคะ
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใบกะเพราใบโหระพาใบแมงลัก
นี่เลยหนูกำลังจะบอก
สามใบนี้ไม่รู้
คุณครูคะตอนหนูเด็กหนูมีปัญหากับใบกะเพรากับโหระพามาก
ใช่
เพราะเราแยกไม่ออกค่ะเป็นปัญหาของเด็กโดยทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ ผักชีขึ้นช่าย
อาใช่ค่ะ
แยกไม่ออกอะไรประมาณนี้เนาะลักษณะแบบนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเติมให้ลูก
อ
ทำกับข้าวด้วยกันช่วยหั่นมันดึงเขาออกมาจากเกมด้วย
ืม อา
แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติการที่เขาได้เด็ดได้ดึงอะไรประมาณนี้ก็เพิ่มทักษะทางกล้ามเนื้อนะ
ค่ะ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลตรงนี้อีก
อา
ขั้นหนึ่งอีกแรง
แล้วถ้าเกิดเป็นคุณครูล่ะคะที่จะต้องดูแลนักเรียนหลายๆคนเราจะเสริมสร้างทำให้คุณครูสามารถสอนเรื่องยากๆให้ง่ายขึ้นยังไงได้บ้างคะ
ก็อย่างที่บอกนะคะช่วยกันลงมือปฏิบัติให้นักเรียนปฏิบัติให้มากขึ้นแล้วก็ให้เด็กมีส่วนร่วมเช่นนำใบไม้มาก่อนที่เราจะเรียนเรื่องต้นโกโก้หรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีส่วนในการนำใบไม้มาแล้วเราก็มาคุยกันว่าแล้วนักเรียนคิดว่าต้นโกโก้เนี่ยมันจะมีลักษณะเส้นใบเหมือนแบบไหน
อา
อย่างเงี้ยก็ค่อยๆดึงเข้าไปเรื่องยากก็จะง่ายขึ้นเนาะเมื่อเด็กอินกับเราแบบมีความรู้สึกร่วมกับเราประมาณนี้ค่ะ
อา ค่ะโอ้โหวันนี้นะคะจากภารกิจการทำช็อกโกแลตของน้องนีนนะคะทำให้เราได้พูดคุยกับครูนกนะคะหลายประเด็นและหลายหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยที่ไปต่อยอดกับการเรียนรู้นะคะต้องขอขอบคุณครูนกมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการสนุกเรียน Active Learning ก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย